สวัสดีครับ ผมนายจีรศักดิ์ พลประเสริฐ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง สาขาวิชาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 รหัสนิสิต 68011312310 วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาบทที่ 1-7 ในรายวิชา ภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน รหัสวิชา 0045011 กลุ่มเรียนที่ 10 เสนออาจารย์มัณฑนานครเรียบ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในประเทศไทย ในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของไทยในบทนี้ กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคเหนือ ผ้าที่ทอในบริเวณภาคเหนือปัจจุบันหรือล้านนาได้แก่จังหวัดพะเยา ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือผ้าไทยยวน ผ้าไทลื้อ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน และเครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีต่างๆ ในส่วนของผ้านั้นจะประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ หัวซิ่น ตัวซิ่น ตีนซิ่น กลุ่มคนไทยยวนในอดีตมีวัฒนธรรมการใช้ผ้าเป็นของตนเอง ตั้งแต่การทอ การสร้างลวดลาย จนถึงการนุ่งห่ม เช่น ผู้ชายจะนุ่งหยักรั้งจนถึงโคนขา เพื่ออวดลวดลายสักตั้งแต่เหนือเข่าขึ้นไป ไปจนถึงโคนขา ไม่สวมเสื้อแต่มีผ้าห้อยไหล่ ชนชั้นสูงจะสวมเสื้อ มีผ้าพันเอว ผู้หญิงนุ่งซิ่นลายขวางลำตัว มีเชิงเป็นลวดลาย ไม่สวมเสื้อแต่มีผ้ารัดอก มักเกล้าผมมวยไว้กลางศีรษะ ภาคเหนือยังมีผ้าเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ ผ้าที่ย้อมจากต้นครามหรือต้นห้อม อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยยวน ไทลื้อ โดยเฉพาะผ้าซิ่นตีนจก ผ้าพื้นบ้านภาคเหนืออีกประเภทหนึ่ง เป็นผ้าที่เกี่ยวกับความเชื่อ ขนบธรรมเนียมของกลุ่มชน เช่น ผ้ากั้งไทยแดง และตุง ที่ใช้ในงานพิธีต่างๆ ภาคอีสาน กลุ่มชนชาติไทยเชื้อสายไทยลาวที่คนไทยภาคอื่นเรียกว่าลาว เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน การทอผ้าพื้นบ้านอีสานที่รู้จักกันดีและทำกันมาแต่โบราณนั้นมีสองชนิด คือ ผ้าที่ทอจากเส้นใยฝ้ายและไหม ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานไทยลาว ผู้ไทย เขมรที่รู้จักกันทั่วไปอาทิเช่น ผ้ากาบบัว ผ้าโฮเปลาะ การทอผ้าให้มีลวดลายในภาคอีสานอีกประเภทหนึ่ง คือ ทอจก มีทั้งที่ทอด้วยไหมและฝ้าย นิยมทอด้วยโฮ่งหุกหรือโฮ่งกี่ เช่นเดียวกับการทอผ้าชนิดอื่นแต่ใช้ขนเม่นจกลวดลาย เช่น ผ้าแพรวาและผ้าแพรมน ผ้าทอภาคกลาง ผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ไทยพวน ไทยยวน ไทยดำ เป็นต้น กลุ่มชนเชื้อสายไทยลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลางด้วยสาเหตุทางการเมืองในอดีต นิยมทอผ้าด้วยการคว่ำผ้าลง จะทอเป็นลายเรขาคณิตเป็นหลัก เช่น ลาย16ดอกตัด ลายเครือใหญ่ ผ้าทอของกลุ่มทอผ้าอำเภอลับแลอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะผ้าลับแล ซิ่นตีนจกมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ตัวซิ่นทอเป็นลายขวาง หรือทอยกเล็กๆ ไม่นิยมปล่อยพื้นล่างสุดเป็นสีพื้น ผ้าทอภาคใต้ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ส่วนหนึ่ง จะเริ่มต้นขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่อื่นๆ การทอผ้าที่เมืองนครศรีธรรมราช กล่าวกันว่าเริ่มตั้งแต่สมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราช ยกทัพไปปราบกบฏเมืองไทรบุรี แล้วกวาดต้อนเชลยเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไทรบุรีได้สอนการทอผ้ายกให้เด็กสาวและลูกหลานของเมืองตลอดจนชาวบ้านที่สนใจ ซึ่งได้แพร่หลายไปสู่ชาวเมืองและประชาชนทั่วไป ผ้ายกนครศรีธรรมราชหรือผ้ายกเมืองนครศรี โดยเฉพาะผ้ายกทองเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณ ผ้าทอพุมเรียง ผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ ที่ต่างจากภาคอื่น คือการทอด้วยไหมและดิ้น ผ้าทอนาหมื่นศรี นาหมื่นศรีเป็นชื่อตำบลหนึ่งในอำเภอนาโยง ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการนำลวดลายหลายๆลายมาใช้ในผ้าผืนเดียว ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในอีสาน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรืออีสานมี 11 กลุ่ม ดังนี้ ไทยลาว ผู้ไทย ไทยย้อ ไทยโล้ ไทยดำ ไทยกุลา ไทยแสก ไทยข่า บลู ชาวกูย ชาวเขมร ชนเผ่ากะเลิง วัตถุดิบในการทอจะมีฝ้ายและไหม อุปกรณ์ที่ใช้ทอผ้าเรียกว่ากี่หรือโหก อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลาย โฮ่งมัดหมี่ ขนเม่น เชือก เป็นต้น ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอซึ่งมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามลวดลาย เช่น ผ้ามัดหมี่ ทำให้เกิดลวดลายโดยการนำเชือกมาผูกมัดทำให้เกิดช่องว่าง ผ้าจก ทำโดยการทอและปักไปพร้อมกัน ด้วยการใช้เส้นพุ่งพิเศษเพิ่มเข้าไป ผ้าขิด ทอผ้าโดยการเขี่ยหรือสะกิดให้เส้นด้ายยืนขึ้นแล้วสอดเส้นพุ่งไปตามแนวเส้น ผ้าแพรวา จะผสมกันระหว่างลายขิดกับลายจก และต้องมีลายหลายๆลายอยู่ในผืนเดียวกัน ผ้ายกดอกทำให้เกิดลายโดยการยกตะขอเส้นยืน แต่ไม่ได้เพิ่มด้าย แต่ในบางครั้งก็เพิ่มแค่เส้นหรือสองเส้นเข้าไป ผ้าพื้นใช้ไหมเส้นและไหมสีเดียวกัน เช่น พุ่งเป็นสีเขียว ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ผ้าทอและวิถีชีวิตของคนแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย บ้างก็เป็นมัดหมี่ผ้าขิด ลายขิด มัดหรือลายจก และผ้าแพรวาเป็นต้น อีสานตอนบนจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ ตอนบนที่หนึ่ง บึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี ตอนบนที่สอง นครพนม มุกดาหาร สกลนคร จังหวัดบึงกาฬ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ลายผ้าหมากเบ้ง สะท้อนสภาพทางภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อ ความศรัทธาพญานาค ของชุมชนในลุ่มแม่น้ำโขงที่อินกับพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย 5 สิ่งมาผสมผสานเป็นลายผ้า ได้แก่ แม่น้ำโขง พญานาค หินสามวาฬ หมากเบ็ง และดอกสิรินธรวันลี จังหวัดเลย ลายผ้าประจำจังหวัดคือลายดอกฝ้ายเมืองเลย ดอกฝ้ายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สื่อถึงอดีตของจังหวัดเลย ซึ่งเคยเป็นแหล่งปลูกฝ้ายขนาดใหญ่ ลายดอกฝ้ายนี้ถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคการมัดหมี่และการขิดแบบดั้งเดิม ทำให้ลวดลายมีความสวยงามและคงไว้ซึ่งความหมายทางวัฒนธรรม การขิดขาเปยคือวิธีสร้างลวดลายบนผ้าที่ใช้กันมานาน ลายดอกฝ้ายถูกนำมาขัดกับลายขิดทำให้ผ้าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การกวักฝ้ายหมายถึงกวักเงิน กวักทอง กวักความโชคดี กวักความมั่งมีศรีสุข มาให้ผู้สวมใส่ จังหวัดหนองคาย ผ้าลายประจำจังหวัดคือผ้าลายนาคใหญ่ การทอผ้าลายนาคใหญ่ใช้การมัดหมี่ เป็นวิธีประณีตในการมัดและย้อมไหมก่อนนำไปทอโดยไหมที่ใช้เป็นไหมละเอียด ทำให้ผ้าแน่น แข็งแรง เงางาม เชื่อว่าพญานาคจะไปแจ้งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ผู้สวมใส่เป็นผู้มีศรัทธาในพระธรรม จะทำบุญสม่ำเสมอให้ชีวิตรุ่งเรือง หนองบัวลำภู ลายผ้าประจำจังหวัดหนองบัวลำภูคือลายบัวลุ่มภู จะเป็นผ้าขิดสลับหมี่ บัวลุ่มภูเป็นการทอผ้าที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างลายหมี่กับลายขิด บัว หมายถึงหนองบัวลำภูมีลวดลายดอกบัวเหลืองที่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู และสื่อถึงนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน คำขวัญประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ลุ่มภู หมายถึง ชื่อเดิมของจังหวัดหนองบัวลำภู โทนสีชมพู เป็นสีประจำจังหวัดหนองบัวลำภู อุดรธานี ลายผ้าประจำจังหวัดอุดรธานี จะเป็นลายขีดไหมลายก้นหอย ที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มทอผ้าบ้านศรีชมชื่น อุดรธานี ได้มีการแต่งตั้งกลุ่มขึ้นปี 2525 และต้องใช้คนอย่างน้อย 3 คน ได้มีการรวมลายผ้าโบราณ และสร้างลายใหม่หลายลาย คือ ดาวประยุกต์ ร่มเกล้า ลายนายกประยุกต์ เป็นต้น นครพนม ลายประจำจังหวัดคือ ลายผ้ามุก ที่มีชื่อว่ามุกก็เพราะลายดอกบนผ้ามีความลวดลาย มีลวดลายสวยงามเหมือนมุก ผ้ามุกนครพนมถูกนำเข้ามาโดยคนฝั่งแม่น้ำโขงได้สืบทอดกันมานาน มุกดาหาร ผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุกดา นำเอาลวดลายโบราณที่มีเอกลักษณ์ และมีความหมายของจังหวัดมุกดาหาร มามัดเป็นลวดลายบนเส้นไหม และทอเป็นผืนได้แก่ ลายสายน้ำ ลายนาคน้อย ลายดอกช้างน้าว ลายตุ่มเล็ก ลายตุ้มใหญ่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมุกดาหาร สกลนคร ผ้าลายประจำจังหวัดคือ นครธม องค์ประกอบจำนวน 5 ลายคือ ดอกไม้ป่า นครธรรม หัวใจสี่ดวง ลายข้าวพันก้อน ลายเขาภูพาน ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง อีสานตอนกลางจะมีร้อยเอ็ด ขอนแก่น สารคาม กาฬสินธุ์ จังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าลายประจำจังหวัดร้อยเอ็ดคือผ้าไหมลายสาเกต ผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นบ้าน5ลาย มาต่อกันในผืนเดียวเปรียบเสมือนการหลอมรวมความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียว โดยจะทอคั่นด้วยสีพื้นสีดอกอินทนิลบก ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ลายมัดหมี่พื้นบ้าน5ลายที่ประกอบในผ้าสาเกตได้แก่ โคมเจ็ด นาคน้อย คองเอี้ย หมากจับ ค้ำพา สารคาม มหาสารคาม ลายผ้าประจำจังหวัดคือลายสร้อยดอกหมาก เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าโดยนำลายพื้นฐานที่มีตั้งแต่โบราณคือ ลายโคมมาพัฒนาให้เป็นลายที่มีความละเอียดและเพิ่มสีสันให้สวยงาม เอกลักษณ์ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากคือลายดอกเล็กละเอียด ลวดลายสวยงามสม่ำเสมอตลอดทั้งผืน สีของผ้าสวยงามสม่ำเสมอ เส้นไหมเล็ก เรียบเสมอทั้งผืน ด้ายด้วยการพุ่งด้ายยืน มีความละเอียดเนื้อแน่น กาฬสินธุ์ คือผ้าไหมแพรวา แต่เดิมคือผ้าไหมที่ยาว1 วา ชาวกาฬสินธุ์นิยมใช้เป็นผ้าสไบโพกหัวหรือพันคอ เฉพาะในโอกาสสำคัญเท่านั้น ซึ่งแสดงถึงฐานะทางสังคม เป็นลายผสมระหว่างขิดกับลายจก ขอนแก่น คือผ้าลายแคนแก่นคูน องค์ประกอบมี7ลายได้แก่ ลายหมี่กง ลายหมี่โคม ลายขอ ลายบายศรี ลายหมากจับ ลายแคน ลายดอกคูณ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ และนครพนม มุกดาหาร จังหวัดนครราชสีมา จะเป็นผ้าหางกระรอกสีแสด ถือเป็นผ้าประจำจังหวัดนครราชสีมา โดยได้แรงบันดาลใจจากสีแสดที่เป็นสีประจำของกองเสือป่า และสีเหลืองจากดอกสาทร ดอกไม้ประจำจังหวัด ต้นไม้ประจำจังหวัด ผ้าไหมหางกระรอกถือเป็นหนึ่งในผ้าที่โดดเด่นและทรงคุณค่าของชาวนครราชสีมา ผ้าชนิดนี้มีการทอพิเศษที่เรียกว่าเส้นลูกสนหรือเส้นหางกระรอก โดยการนำเส้นไหมหรือฝ้ายสองสีมาตีเกลียวรวมกันจนเกิดลวดลายที่ละเอียด สีเหลือบมันเงาคล้ายขนของหางกระรอก จากนั้นนำมาทอพุ่งกับเส้นยืนซึ่งใช้สีอีกหนึ่ง อาจเข้มหรืออ่อนกว่าสีที่ใช้เพื่อให้ลายโดดเด่น จังหวัดชัยภูมิ จะเป็นผ้าลายหมี่กั้นขอนารี ผ้าลายหมี่กั้นขอนารี ตามตำนานชาวบ้านเล่าว่า ผ้าไหมมัดหมี่ลายนี้เกิดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าภักดีชุมพล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก และท่านท้าวบุญมีภรรยา ซึ่งเป็นชาวเวียงจันทน์เป็นข้าราชการในสำนักพระเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่เมืองชัยภูมิ ซึ่งเป็นเมืองเก่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านท้าวบุญมีเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการถักทอผ้า ท่านได้สอนให้สตรีชาวชัยภูมิรู้จักการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม และทอผ้า จังหวัดบุรีรัมย์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือผ้าหางกระรอกคู่ เป็นหนึ่งในจังหวัดภาคอีสานที่มีประวัติความเป็นมาที่หลากหลาย เนื่องจากเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมของขอมโบราณ เกิดการผสมผสานวัฒนธรรม กับกลุ่มชาติพันธุ์ไทเขมร ลาว ส่งผลให้เกิดความหลากหลายในรูปแบบการทอผ้า ลายหางกระรอกคู่เป็นลายที่เกิดจากการทอเส้นไหมสองสีที่ตีเกลียวเข้าด้วยกัน ซึ่งให้ผลลัพธ์เป็นลวดลายริ้วที่ละเอียดอ่อนและสวยงาม เมื่อนำเส้นไหมที่พุ่งกลับกับเส้นด้ายยืน ลายผ้าที่ได้จะมันวาวเหมือนเส้นหางกระรอก จังหวัดสุรินทร์ ผ้าลายโฮ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของชาติพันธุ์ไทเขมร จังหวัดสุรินทร์ ผ้ามัดหมี่โฮถือเป็นเอกลักษณ์ของลายผ้าไหมสุรินทร์ โฮเป็นคำจากเขมร เป็นชื่อเรียกกรรมวิธีการสร้างลวดลายขึ้นมาจากกระบวนการมัด ย้อมเส้นไหมให้เกิดสีสันลวดลายต่างไปก่อนแล้วนำมาทอเป็นผ้า ซึ่งตรงกับคำว่าผ้าปูมในภาษาไทย มัดหมี่ ภาษาลาว อิกัด ซึ่งเป็นลำดับที่ภาษาอินโดนีเซีย มลายู จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าลายประจำจังหวัดคือลายกาบบัว แบ่งได้3ประเภทคือ กาบบัวธรรมดา กาบบัวจก ผ้ากาบบัวคำ จังหวัดศรีสะเกษคือ ผ้าไหมลาวายกดอกลายลูกแก้ว เอกลักษณ์ของศรีสะเกษคือคล้ายขนมแปลกปูนเรียงซ้อนกัน ลายผ้านี้ได้แรงบันดาลใจจากผลหวายป่า โดยใช้เทคนิคการทอแบบยกดอก 4-5 ตะกอทำให้เกิดลายที่นูนขึ้นมา นิยมสวมใส่ในวันศาสนา จังหวัดยโสธร จะเป็นผ้าลายยศสุนทร จะเป็นการทอแบบเก็บขิด ซึ่งสอดไม่เก็บลวดลายบนเส้นยืนเมื่อได้ลายที่ต้องการแล้วจึงจะสอดเส้นด้ายพุ่งเข้าแทน เรียกว่าผ้าขิด การทอผ้าเรียกว่าการเก็บขิด ซึ่งการทอผ้าขิดลายลูกหวายให้ได้ออกมาเป็นผืน จึงต้องใช้ความอดทน สติ อำนาจเจริญ ผ้าลายประจำจังหวัดคือผ้าลายตะขอสลับเอื้อ เป็นผ้าทอพื้นเมืองจากบ้านคำพระอำนาจเจริญ ได้แรงบันดาลใจจากตะขอ ซึ่งชาวบ้านใช้ตักน้ำจากบ่อผสมกับลายเอื้อ ผ้าลายนี้ได้รางวัลพระราชทานในการประกวดผ้าทอมือของศูนย์ศิลปาชีพบางไทร การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าโดยใช้สีจากธรรมชาติ 1. เตรียมน้ำสีจากวัตถุดิบธรรมชาตินำมาต้มให้เรียบร้อยแล้วจึงนำไปกรอง 2. เตรียมเส้นด้ายฝ้ายแช่ที่น้ำสีในระดับอุณหภูมิ 65-80 องศาเซลเซียส ไม่ต้องเดือด 3. สลับกันยกแช่เส้นด้ายเพื่อให้สม่ำเสมอและป้องกันตะกอน 4. แช่ต่อรอบละประมาณ 10 นาที จนสีติดตามต้องการ 5. ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปตากให้แห้ง ตัวอย่างแหล่งสีจากธรรมชาติ สีแดงจะได้จากครั่ง ดอกคำฝอย รากยอ ลูกสะดี สีน้ำเงินจะได้จากคราม เถ้าเปลือกหอย กวนให้เข้ากัน สีม่วงจะได้จากลูกหว้า สีเหลืองจะได้จากขมิ้นชัน แก่นขนุน แก่นเข รากสะกือ การเรียนรู้วัสดุการย้อมผ้าโดยใช้สีสังเคราะห์ มนุษย์ใช้สีย้อมมาตั้งแต่ 5,000 ปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นสีจากพืชและสัตว์ แต่ไม่ทนมาก และค.ศ. 1856 วิลเลียม ค้นพบสีสังเคราะห์ชนิดแรกเป็นสีม่วง โดยบังเอิญจากการสังเคราะห์ควินิน นับเป็นการปฏิวัติวงการย้อมผ้า ปัจจุบันมีสีสังเคราะห์มากถึง 8,000 ชนิด ผลิตจากสารอินทรีย์และวัสดุพลอยได้จากถ่านหิน การจำแนกสีย้อมสังเคราะห์ จำแนกเป็น 2 ประเภท 1. ตามการละลายน้ำ 2. ตามวิธีการใช้ ตามการละลายน้ำ 1. Dye ละลายน้ำได้ดี 2. พิกเมนต์ไม่ละลายน้ำต้องใช้สารช่วย ตามวิธีใช้ จะแบ่งเป็น 7 อย่างคือ 1. Basic Dye สีสดไม่ทนแสง 2. Acid Dye เหมาะกับไหม 3. Direct Dye ย้อมติดโดยไม่ต้องใช้สารช่วย 4. Disperse Dye ใช้กับใยสังเคราะห์ 5. Vat Dye ทนทานที่สุด 6. Reactive Dye ติดเส้นเซลลูโลสดีที่สุด 7. อื่นๆ เช่น Mordant Sulfur Azoic Pigment Resin ใยสิ่งทอและการย้อม 1. ใยเซลลูโลส 2. ใยโปรตีน 3. ใยสังเคราะห์ Acid Dye ตัวอย่างเด่น ใช้ย้อมผ้าไหมขนสัตว์ไนลอน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม 1. Leveling สีสม่ำเสมอ สดใส 2. Bemilling ทนซักดีขึ้น 3. Neutral Super Milling ทนแสง กรรมวิธีย้อมสังเคราะห์ ใช้น้ำเป็นตัวกลาง สบู่เทียมบวกเกลือบวกกรดอ่อน ตัวอย่างอัตราส่วนสำหรับไหม 1 กิโลกรัม น้ำ 30 ลิตร สบู่เทียม 3 กรัม สีย้อม 10-60 กรัม เกลือ 50-100 กรัม กรดน้ำส้ม 30-60 ซีซี เทคนิคพิเศษ การมัดย้อม 1. มัดผูกเย็บ หนีบผ้าเพื่อกันสีได้ลวดลายแตกต่างกัน 2. มีต้นกำเนิดในเอเชียกลางแพร่ไปอินเดียและญี่ปุ่น 3. ลายที่นิยม เช่น ลายขีดหอย ลายริ้วแนวนอน ลายยับ ลายพีช ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ